ทุกเช้านักศึกษานับร้อยต้องข้ามถนนเพื่อมาเรียน แต่เคยสังเกตกันไหมว่าเรากำลังข้ามอย่างถูกต้องอยู่หรือเปล่า บางครั้งแค่ไม่เดินก้มหน้าก็อาจจะช่วยให้คุณรอด
มองทางหน่อยหนูเอ้ย เฮ้ย มองทางหน่อย มองทางหน่อย
บางคนคิดว่าการข้ามเป็นเรื่องที่แข่งกับเวลา เข้าที่ ระวัง ไป
โอ้โหสองจุดหนึ่งวิ
จะรีบหาพ่อมึงเหรอ บางคนก็เดินเหมือนพวกอดหลับอดนอน
มองทางหน่อยก็ดีพี่
รู้ตัวอีกทีก็
เพราะว่าพอขับเข้าไปใกล้ทางม้าลายมันก็ต้องชะลอกล้องหน้ารถคันหนึ่งค่ะบันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้สี่แยกหัวถนนฝั่งเข้าเมืองนครศรีธรรมราชเด็กกำลังจะข้ามถนนนะคะนี่ยกมือไหว้อย่างดีเลยเพราะว่ารถคันนี้ อืม
แค่มีสติก่อนข้าม มองรถซ้ายขวาก่อนข้ามถนน เพียงเท่านี้ ก็ปลอดภัยละ การเปลี่ยนแปลงเริ่มจากก้าวเล็กๆที่คุณเลือก เลือกที่จะข้ามให้รอด